Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game The Battle Cats นะครับผม วันนี้เรามาเล่นด่าน XP ขอบคุณเลเวล 9 กันทุกคน ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะยำกันเลยเต็มที่นะ ขอตัดไอ้ส่วนที่ผมไปลุยด่านซอมบี้มาละกัน เพราะว่าซอมบี้แต่ละด่านมันก็มอนเดิมๆซ้ำๆนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาลุยในเรื่องของตำนานแบบหนักๆกันนะ <laughs> ด่านพิเศษดีกว่าต้องใช้คำนี้นะครับ พอเราเคลียร์ด่านตำนานนะครับ ที่ผมอัดไว้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้เวลาไปลุยกันที่ด่าน Exosphere กันแล้วนะ เห็นหลายคนบอกว่าเล่นทันทีพี่ ได้เล่นได้ไอตัวนี้ โอ้โห <laughs> ไอทากธาตุเทพเนี่ย ดูมันพุ่งดินี่ มันเหมือนจะโจมตีเดี่ยวใช่ไหมตัวนี้ ปุ้ง แต่พุ่งใส่ทีเดียวตายเลยนะ ปุ๊บ ดูดิ เฮ้ย ตาย2ตัวว่ะ ไม่ใช่โจมตีเดี่ยวแล้วแบบนี้ ปุ้ง ตัวตึงครับ ต้องเรียกว่าตัวตึงนะ มันถึกเยอะเลยเนี่ย แล้วคือธาตุเทพที่ผมเอามา ก็สู้ไม่ได้ <laughs> ราเมนใช่ไหม แต่ว่ามันแทงได้ไง แทงได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างนะ อย่าพึ่งนะ ผมว่ามันต้องมีตัวอะไรออกมาอีก เป็นบอสอะ โอ้โห ช้างเทพนะครับ เอาจริงนะช้างเทพอย่างเท่อะ แต่ว่าพุดเดิ้ลมันบังไง พุดเดิ้ลดำเนี่ย รอบก่อนเราอาจจะทีมเราอาจจะไม่แกร่งพอนะ แต่รอบนี้เราได้ตัวโกงมาช่วยเยอะนะ บอกไว้ก่อนนะ ฟุ่มนี่ เจอทั้งเคสลี่นะครับ มิตามะ เดี๋ยวรออิซานากิแป๊บนึงนะ กำลังกระเตื้องไป เฮ้ย ไอ้นี่มันตัว เดี๋ยวนะ มันคือกอริลลาดำไม่ใช่เหรอ แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนแล้วครับ กอริลลาเอเลี่ยนอะ กอริลลาเจ้าบ่าวเอเลี่ยนด้วยอะ ใช่ไหม มันต้องถูกสักชื่ออะ หมดยัง มีตัวอะไรแปลกประหลาดโผล่มาอีกไหม เห็นเขาว่าด่านนี้มี10ด่านใช่ไหม แสดงว่าเหลืออีกด่านหนึ่งนะครับ ยังไง ยังไง นี่ ปึ๊บปับปึ๊บปับ ดอกละแสนนี่ดอก อุ้ย หมีแดงครับ หมีแดง แต่หมีแดงนี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ หรือเปล่า หรือเปล่าก่อน คือเราต้องเล่นให้มันได้ทุกคนเพราะว่าด่านมันแจก XP เยอะมากๆนะครับ อย่างน้อยถ้าเรา ได้เล่นด่านนี้ไปจนจบเราจะได้ XP หลายสิบล้านเลยนะ เอาไปอัพแมวกันแบบมันเลยนะ เผลอๆตอนนี้หลายๆคนน่าจะวิวัฒน์แมวกันไปหลายตัวแล้วครับ ไม่ล่าง2ก็ล่าง3เลยเอาจริงๆ โอ้โห อิซานากิตุยอะ เหลือมิตามะตัวเดียวแล้วปะเนี่ย cat เอาแคลรี่ยังอยู่ หวายเดี๋ยวตัวเดียวแล้วจ้ามา เรียบร้อยเกือบแล้วเกือบแล้ว ตัวนี้เราเจอด่านไหนนะทุกคนในตัวเนี้ยผมจำได้อยู่ว่าเจอบ่อยมากไอ้ด่านจู่โจมอะไรสักอย่างใช่ไหมจู่โจมกันยายนมั้ง หรือตุลาคมนี่แหละ แต่แบบนี้ชนะแน่นอนนะครับ ต่อไปก็ XP 10 เนาะ เย้ชนะ XP เท่าไหร่อ่ะ5 ล้าน โอ้ อัพตัวไหนดีนะ เอาไปอัพตัวไหนดีนะ มาเลเวลสูงสุดครับไม่ได้บอกว่าด่าน10แต่ว่าเป็นเลเวลสูงสุดนะครับโอ้กาแล็กซี่ ไปสู้กัน ต่างโลกเลย <laughs> นอกโลกเลยนะ เดี๋ยวนะไอสีแดงไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ ผมกดใช้ไอ้นี่มาด้วยอะ แมวเศรษฐีแล้วก็แมวซุ่มยิงนะครับ แต่ว่ามีด่านให้เก็บอยู่นะ ด่านเรื่องราวแห่งตำนานอ่ะลองไปกดดูเอ้ยมันแจก ไม่จำกัดนะครับเราไปเล่นได้ ส่วนใหญ่ผมก็ไปเล่นด่านเรื่องราวแห่งตำนานนี่แหละนะไปตามเก็บ XP มาเพื่อที่จะอัพแมวเราให้มันเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รับคำแนะนำมาจากคุณ PP นะ ในอะไรนะใน YouTube Studio อ่ะมันขึ้นว่า PP มันไม่ได้ขึ้นชื่อนะ เลยไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่ว่า บอกว่าพี่ไปเล่นไอ้กามาโตโต้ไปเล่นด่านน่ะมันมีจุดอยู่จุดนึงอ่ะที่แบบแจก แมวเขาเรียกว่าอะไรนะดวงตาแมวมาพี่อย่าลืมไปเล่นนะ แล้วเราก็ไปเล่นด่านอื่นมาตั้งนานเพิ่งเห็น <laughs> คือไม่ค่อยได้เลื่อนดูกามาโตโต้เท่าไหร่ไงปกติเลื่อนดูแค่แบบ ด่านล่าสุดเล่นด่านนี้ละกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ว่ามันมีด่านแจกตาแมว แล้วพอเล่นจบคือ6ชั่วโมงใช่ไหมมันจะได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ4ครั้งนะถ้าใครแบบ ตั้งใจเล่นจริงๆอะนะ แล้วบางทีได้ตาแมวมาหลายตามากอะเราไม่รู้ไงเสียดายขอใช้คำว่าเสียดายนะครับแล้วเหลือเวลาอีกเท่าไหร่4วันเองมั้ง รวมวันนี้ด้วยก็น่าจะเหลืออีก3วันหรือ4วันนี่แหละนะครับ เอาหน้าก็ยังดีกว่าไม่รู้เลยนะไปเก็บตาแมวกันมาเพื่อจะอัพเพดานแมวกันนะครับ ให้แมวเราสูงขึ้นไป ตัวตึง กว่าจะแบบชนะไอ้ทาก เทพมาได้นะ ทรมานทรกรรมเหลือเกิน แต่เราก็ยังชนะมาได้นะครับ เดี๋ยว เอาจริงๆนะมันก็ไม่ได้ยากนะตรงเนี้ยไอ้2ตัวเนี้ยไม่ยากหรอก เดี๋ยวมันจะมีตัวเอเลี่ยนนี่แหละ <laughs> ซึ่งผมไม่ได้ใส่ตัวเอเลี่ยนมาเลยไง แต่ว่าผมอัพ talent ของ แคนแคนมานะครับ เหมือนจะมี talent ในการโจมตีเอเลี่ยนนะ แต่ก็ยังอัพไม่สุดครับ เพราะว่ายังไม่ได้สุ่มอะไรเพิ่มเลย ก็บอกเลยว่าตอนนี้ อาหารแมวพร้อมมากนะครับ ที่จะสุ่มตู้ใดก็ตามนะ เกือบใจอ่อนสุ่ม ไปหลายตู้แล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้กดครับ รอตู้ซูเปอร์เฟสแล้วกันนะ ซึ่งมันจะมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในตารางก็ได้ แต่ในตารางนี่คือแบบอ่านแล้วตาลายมากเลย <laughs> ตัวอักษรเยอะมาก ตอนนี้ต้องพึ่งมิตามาครับ มิตามาจะช่วย slow ให้ พอมัน slow แล้วก็แบบส่งแคสลี่ไปจัดการ แต่จะช่วยได้ไหมก็ไม่แน่ใจ อ๋อ เพิ่งเห็น เอาแมวลอยแพมาด้วยนี่หว่า มาช่วย ต้าน ไอ้กอริลลาเอเลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็ตามกอริลลาเอเลี่ยนก็ยังทุบแรงอยู่ดีนะ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องอัพ แคสลีนะครับ ให้เพดานสูงสุดอีกนะ เพราะว่าตาแมวผมมีประมาณ 12 อันนะ อ้าว เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติตาแมวสีน้ำตาลใช่ไหม เหลืองๆ น้ำตาลเหลืองๆอะ อัพ Uber แล้ว ตำนาน legend อะไรพวกนี้มันต้องใช้ตาแมวสีอะไร สีดำเหรอ ได้ยากด้วยนะ จิ้มไปเลยครับ โอเค ชนะแล้วแบบนี้ทุกคน ปิดไปอีกหนึ่ง job โห 10 ล้าน ปิดไปอีกหนึ่ง job ครับ ได้ ความเป็นผู้นำมาอีกหนึ่งอันด้วยนะ ใส่ CPU 2 อัน อ๋อ ได้แค่ครั้งเดียว โอเค <laughs> เสียไปเลยฟรีหนึ่งอัน ทีนี้ครั้งที่แล้วผมบอกว่าผมจะอัพแมวอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ให้เลือกกันนะ ก็ คะแนนเยอะสุดก็คือเป็นแมวท่าผีเสื้อนะ แต่ว่าคอมเมนต์เยอะสุดก็คือเป็นแมวโทคัตสึนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมต้องอัพทั้ง2ตัวอยู่แล้ว แต่วันนี้เราต้องมาเลือกอีกทีหนึ่งว่าเราจะเลือกอัพตัวไหนดี ซึ่งตัวที่ผมเลือกจะอัพก็คือ ตัวนี้ครับ <laughs> อาจจะขัดใจหลายๆคนที่โหวตมานะ แต่ว่า ยังไงผมต้องอัพทั้ง2ตัวนี้อยู่แล้วนะ ดังนั้นผมขออนุญาตอัพ โทคัตสึเป็นแมวปลาหมึกยักษ์ละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวต่อไปแน่นอนว่าเป็นแมวท่าผีเสื้อแน่นอนนะ ไม่ต้องโอ้โหนี่ปลาหมึกยังไงเนี่ย อ๋อมีปลาหมึกอยู่ข้างบน อ่ะโอเคเสียงหาย ขาด3 สีโอเคได้พรุ่งนี้ได้ เดี๋ยวตามเก็บแน่นอนว่าเราจะอัพแมวท่าผีเสื้อเป็นตัวต่อไปนะครับใครที่โหวตมาก็อย่าเพิ่งเสียใจแล้วก็อย่าเพิ่งโกรธกันนะเพราะยังไงเดี๋ยวต้องอัพอยู่แล้วครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้ที่ว่าจะอัพนะครับแมว ตัวนี้ขาสีแดง แล้วก็จะมีเดี๋ยวหาก่อนนะ ที่จะอัพเพิ่ม นี่2ตัวนี้ครับ เฮ้ยวิวัฒน์ได้แล้วนี่เอาเลยสิเพราะพวกนี้มันใช้ผลไม้ไม่เยอะครับส่วนใหญ่จะใช้เมล็ดผลไม้ ระหว่างตัวนี้ กับแมวนี้ <laughs> เกลียดกันที่ต้องมาเลือกอะทุกคนเพราะว่ามัน ผมเลือกตัวนี้ได้ไหม แต่เสือสังเวียนก็โอเคนะ โหทำใจเลือกลำบากมากเลยคู่นี้เหมือนคู่ที่แล้วเลยอะ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับแมวคนตัดไม้แล้วกัน เพราะยังไงเดี๋ยวเราต้องเอามาวิวัฒน์อยู่แล้วไงทุกคน คือมันต้องอัพอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย เลือกตัวไหนไปก่อนก็ได้นะ อาจจะเลือกผิดบ้างแต่ว่า เราตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวไปตามเก็บใหม่มันต้องมีสักวันอะที่แบบ เฮ้ยยังเอาไม่ครบเหรอ30เหมือนกันเนาะ ขาด2อัน ได้เดี๋ยวจัดการให้ โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอัพเซตนี้ไปเอาไว้ใช้สู้กับซอมบี้ ด่านต่อมาครับรถปากชั้นสูงวงเล็บบ้าครับโอ้โหพลังงานตั้ง500อ่ะเล่นดูครับ เรามั่นใจว่ากองทัพเราน่าจะแกร่งพอแต่ว่า เพื่อเขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อความปลอดภัย <laughs> ขอใช้แมวเศรษฐีกับแมวซุ่มยิงนะแมวป้อมยิงอะไรนะ sniper แมวนะ sniper cat นะครับ โอ้แล้วธาตุดำจ๋าแบบนี้ ต้องแมวพิซซ่าล่ะ แคนแคนเอาไม่อยู่อะ แคนแคนอย่าเพิ่งเล่นดิแคนแคนโดดตีสิ เออ นั่นแหละ โอเคต้องใช้2ตัวผนวกกันนะครับ ตัวเดียวเอาไม่รอด เฮ้ยอย่าบอกนะว่าธาตุนี้ ว่าด่านนี้ธาตุดำจ๋าไม่เอานะ เพราะว่าเอาธาตุดำมาตัวเดียวนะ ไม่สิแต่ว่าอิซานากิก็สู้ธาตุดำได้2ตัวหลัง2ตัวล่าง ตาฟ้าก็สู้ได้มันสู้ได้แหละลองดูครับ เราอย่าเพิ่งไปด้อยค่ามัน ทุกตัวมีคุณค่าในของตัวเองมาลุย รถปากชั้นสูง แล้วมันก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นแบบความแห่งความมืดอะไรแบบนี้เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นธาตุดำธาตุอะไรแบบนี้ครับ ว่ากันไป เห็นชื่อเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวกี่ตัว2ตัวเหรอ บันบันดำ2ตัวโอ้โห ทีนี้เราต้องมาลุ้นแล้วครับว่า ตาฟ้าทั้ง3ตัวนั้นเราจะจัดการได้ไหมนะครับ คือหลายคนก็ อะไรล่ะ <laughs> จะพูดอะไร ไม่จะบอกว่า3ตัวเนี่ยหลายๆคนบอกว่าตาฟ้านี่เป็นเซตที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะซึ่งเราก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่า เก่งจริงๆอ่ะเราก็ยอมรับเพราะว่าเราใช้มาเนาะ มันกี่ตัวกันแน่วะ2ตัวหรือ3ตัวตาลายแล้วเนี่ย2ตัวเนาะ ไปแล้ว1ครับ เรียบร้อย ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เปล่าเลยเราใช้ตัวโกงเยอะ เอ้ย ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะทุกคนใครที่แบบมาดูคลิปนี้แล้ว มีโอกาสสุ่มนะครับตู้ซูเปอร์เฟสก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ตาฟ้ากันเยอะๆจะได้เล่นกันง่ายๆไปถล่มกันครับ ด่านต่อมาด้วยปีกทรงพลังเลเวล8นะครับเป็นด่าน เมกะนะด่านยักษ์อะ เซตนี้ผมก็เลยปรับเปลี่ยนนิดหน่อยโดยเอา อิสนะครับมาแล้วก็เอา ดาริซานมาด้วยนะครับ เพราะว่าดาริซานนี่คือคุณพีพีบอกตลอดว่าพี่ดาริซานดาริซานดาริซานได้ แล้วเราก็ใช้มาตั้งแต่ด่านด้วยปีกทรงพลังด่าน2ด่าน3มั้งมันช่วยได้เยอะจริงๆก็เลยอัพ เกือบเต็มละ เกือบเต็มหรือเต็มไปแล้วไม่แน่ใจนะทุกคนแต่มันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับดาริซานเนี่ย ด้วยความที่มันแพงนิดนึงอ่ะเราอาจจะดูแบบว่า เราจะเรียกมันทันไหมว่า แต่เอาจริงๆนะ มันก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยนะครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่ว่าก็คงต้องขอลองหน่อยนะ ซึ่งมันก็พาผมมาถึงด่านนี้เลยนะ พลังเลเวล8นะครับ ลุย มันต้องชนะบ้างเลยว่านะ แต่ถ้าเราเรียก อิซานากิมาได้ก็ดีนะ ตบตีกับมันไปก่อนครับแล้วค่อย นี่ไปมานี่ อิทนี่มีรู้สึกว่าจะมี damage กับธาตุยักษ์ด้วยมั้ง มาดาริซานมาเลยจ้า ฟุ่ม เห็นไหมพอโจมตีแล้วมันก็ถอยหลังมาด้วยนะผมว่าโอเคเลย มีการโจมตีที่ค่อนข้างไกลแล้วก็ เนี่ย แล้วก็ warp มาไกล <laughs> warp มาด้านหลังเลย มันติดอยู่ที่ว่ามันตั้ง 6,000 ไง ว่าแต่ มีแมวตัวไหนที่แบบราคาแพงมากกว่าดาริซานไหมครับ บอกกันมาได้นะ เราไม่รู้ไงคือตอนนี้ที่แพงที่สุดของผมน่าจะเป็นดาริซานนะ ใช่ป่ะ มีตัวไหนราคาแรงๆอีกอะ มีมิตามะมิโกะ 5,200 แต่ดาริซานเนี่ย 6,000 นะ ค่อนข้างแพงนะ แต่พอเรียกได้แล้ว มันก็คุ้มนะเวลาที่จะเอาไปสู้กับพวก ทาสยักษ์นะครับ เรียบร้อย ได้รับรางวัลหนึ่งละอะไรอะใจกลางพงไพรด่านพิเศษทุกคนโอ้โห เดี๋ยวก่อนมีตัวอะไรบ้างก่อนดีกว่า <laughs> ไม่ได้เตรียมใจมาสู้ด่านนี้ครับ เฮ้ย ตัวนี้ต้องใช้ แมวส่งของนะในการเก็บเลเวล ปุ้ม คือถ้ามันเป็นด่านปกติมันโดนแมวส่งของทีเดียวตายนะทุกคนแปลว่าอันเนี้ย ด่านเนี้ยน่าจะมีมอนที่พลังเยอะมากๆพลังชีวิตนะ ดังนั้นเก็บตัวกดอัพครับ เราจะได้ค่าประสบการณ์จากมอสทั้งสองตัวนี้อย่างเยอะเชื่อผม ผมเรียนมา <laughs> ผมเรียนรู้มาจากด่านต่างๆเปิดมาเจอบันบันแดงเลยว่ะ คือไม่รู้นะว่าจะชนะหรือเปล่าแต่ว่า ในเมื่อมันมีด่านฟรีให้ลองเล่นเราก็ลองเล่นดูก่อนครับใจกลางพงไพรเป็นด่านพิเศษนะ ไปอยู่ขออิซานากิได้ไหมฮะไม่นั้นก็แคสลี่ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาผีปล่อยไปก่อน ฟิป ปุ่ม โอเค ดาริซานมาก่อนเลย เพราะว่ามันมาจากด่านไอ้นี่ด่านยักษ์อะเอาดาริซานมาสู้น่าจะโอเคเผื่อแบบมันมียักษ์ตัวอื่นโผล่มาไงธาตุยักษ์นะ คือเราไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าแต่ว่าเอามากันไว้ก่อนก็ดีครับ ไปอิส มีตัวอะไรเรียกมาให้หมดครับบอสมันยังไม่โผล่ไง เตรียมตัวนะ เหลือบันบันแดงเมื่อกี้มันคือบอสไปแล้ว นี่ไง บันบันเอเลี่ยนครับ ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานเพิ่งเห็นว่าตรงท้องมันมีปากด้วยนะเห็นปะ เฮ้ยเอ้า ป้อมแตกก่อนจ้า ได้ป้องกันเพิ่มนะครับ 4 หมด ไปด่านต่อไปครับ ซอมบี้ตื่นขึ้นนะเดี๋ยวเราจะจบกันที่ด่านนี้นะทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนกับด่านไอ้พวกตื่นขึ้นทั่วไปน่าจะมี2ด่านนะครับและด่านสุดท้ายมันก็จะ drop ถ้าไม่ drop เราก็ต้องกดใช้ CPU แมวนั่นแหละไม่ใช่CPU แมว2ทีนะ เฮ้ยอันนี้คือร่างวิวัฒน์เหรอ ร่างจริงของแมวซอมบี้ใช่ไหมตัวนี้ มันคืออะไรมันคือ มีมีดปักตรงหัวใจด้วยครับ ถึกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเอาตัวสู้ซอมบี้มาด้วย เดี๋ยวขอดูพลังของแมวตัดหญ้าหน่อยสิ เอ้าไม่ ตายเพราะแคนๆว่ะ เอ้าถ้าตายแบบนี้แล้วมันจะมีตัวอะไรโผล่มา อ๋อมันมาเป็นชุดครับ น่าจะประมาณ 5-6 ตัวนะ นี่เจอแมวตัดหญ้าหน่อย นี่เป็นไง มันคือธาตุซอมบี้ป่ะ น่าจะเป็นซอมบี้อะไรแบบนี้ เป็นไงล่ะเจอตัดหญ้าไป โอ้ยด่านนี้สบายครับ ดูดิตัดหญ้า โอ้ย ดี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  เอาไว้เล่นด่านซอมบี้ได้ น่าจะช่วยเหลือเราได้เยอะนะ ในด่านซอมบี้ด่านต่างๆเนี่ยครับ เย้ชนะแล้ว มันก็ต้องมีด่านยากบ้างแล้วก็ด่านง่ายบ้างนะ ตุปัดตุเป๋ต่อไปครับ ด่านนี้มาลุย จะยากไหมเนาะ มาแล้ว มันต้องมีความยากมากกว่าด่านที่แล้วอะ แต่มันจะยากยังไงต้องมาลุ้นไปด้วยกันครับ ไปเลยคู่หูเรา ผมขอยกให้3ตัวนี้เป็นคู่หู เขาเรียกอะไร จะเรียกคู่ไหม ขี้เหรอ <laughs> สามพี่น้องครับ จี้กง ตัดหญ้าแล้วก็เสือสังเวียนนะ ตอนนี้สงสารเสือสังเวียนนิดนึงแบบว่าคนอื่นเขาร่าง3กันแล้ว เสือสังเวียนยังเป็นร่าง2อยู่ โอ้โห เดี๋ยว กี่ตัววะน่ะซอมบี้ ต้องเอาแมวส่งของมาแล้วล่ะ ตัดหญ้าโดนทีเดียวตุยเลย เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เยอะไปแล้ว ใกล้ไปไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ต้านยังไง ต้อง มันต้องโจมตีพื้นที่อ่ะ จะถึงบอมแล้ว เฮ้ย อิซานากิ ช่วยทีผี ปุ่มนี่ หน้าหัก ดั้งหักไปเลยมา ไปทีละ โอเค โอเค ได้อยู่ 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 เกือบตุยเหมือนกัน ไปแคสลี่ ไปต้านไว้หน่อย อย่าให้พวกมันใกล้ เข้ามาใกล้ อิซานากิครับ มันคือธาตุซอมบี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมว่าถ้ามันเป็นพวกแมวที่มันจะมาอยู่ฝั่งเราส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีธาตุนะ อาจจะเป็นธาตุธรรมดาก็ได้ รู้อย่างนี้เอาแมวตองยองมาดีกว่านะ น่าลองดูนะ แต่แค่นี้ก็น่าจะชนะแล้วทุกคนนะ ไม่น่ายากมาก มันออกมาเป็นชุดๆแบบเนี้ย แต่มันต้องมีวันหมดครับ อูเบอร์ตั้ง2ตัว อูเบอร์ตั้งตัวหนึ่งแล้วก็ตำนานแลตั้ง2ตัวนะครับ ยังไงก็น่าจะชนะได้อยู่นะ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบไปกับด่านนี้นะทุกคนนะ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ใครอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ ตามกฎ3ข้อเช่นเคยนะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน ว่าจะได้ปลดล็อกร่างจริงของแมวซอมบี้หรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ใช้อาหารกระป๋องแมวจะซื้อ เดี๋ยวนะใช้อาหารกระป๋องแมวซื้อแมวพิเศษไปครบทุกตัวแล้วนะครับ เรียบร้อยชนะได้ไหมอ่ะ ได้โว้ย <laughs> โอเคทุกคนก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม บ๊ายบาย
ถ้าไม่มีเธอวันนั้นคงไม่มีฉันวันนี้ ขอบคุณที่เธอที่ฉันดีกับฉัน ขอสัญญาเลยนะ ว่าคงมีสักวัน ที่ฉันจะตอบแทนเธอด้วยรักและหัวใจ นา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  นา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